ตัวนี้ครับ ซื้อไว้เซอร์ไพรส์คนคนหนึ่งซื้อไว้ให้เขา เอาไว้ให้เขาเล่น Happy Birthday
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาทีมบ้านล้างนะ เอ่อ เราจะมางานขายคันเบ็ดใช่ไหมเขาเรียกงานขายคันเบ็ดใช่ปะ งานอะไรวะ อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันนะ ไปเลยครับ
อันนี้ สิบห้าปองเออ
ห้าปอนด์
สิบห้าปอง
สิบปอนด์เล็กไปอีก
อ่าเบอร์เออไอ้สิบห้าปอง
อันนี้สิบปอนด์
อ่ะเออใช่ใช่ไอ้ปองไอ้เบอร์สี่สี่สี่เป็นเบอร์ สองร้อยห้าสิบ
อันนี้มูลเท่าไหร่ครับ
สี่เก้าครับ
สี่เก้า เอาไหม เอาไหม
สายสลิง
ใช้สามสิบพี่เดียว พี่เดียวใช้สามสิบ
สี่สิบเลย
ใช้สามสิบครับ
สี่สิบใหญ่ไหมอ่ะ
เอ่อสลิงสลิงสลิงอ่อนป่ะ สลิงอ่อนป่ะสลิงอ่อนสามสิบ
เหมาหมดเลย
มีถึงวันที่อะไรพี่ อุ้ยพี่สวัสดีครับ ขออนุญาตครับจับมือเลยครับขอบคุณครับ ติดตามอยู่ครับ ติดตามอยู่ ครับ นี่เราเจอเจ้าของเลยครับ อ๋อสองห้า
ห้าสองห้าครับ
โอเค วันที่ห้ามานะ กำละร้อย โค้งแน่นอนจริงๆนะ
เอาเขา มานะฮะมาตรงนี้นะอ้าว
อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ โอ ซี นะครับ
นะเรียวๆอย่างนี้
นะ มาดูคันให้น้อง
โอเค นะครับจะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วเอากิ้งกิ้งสเต็ปกิ้งกิ้งปะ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 
คนเยอะมากบูธนี้
ปะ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 โอเคนะครับสเต็ปกิ้งกิ้งนะครับคันลงอย่างนี้เลยนะครับนะโอเคแล้วครับเอาเอาไปคนละคันไปเลยเนาะคนละคันไปเลย เอา เอายกแค่แค่นะอ่าโอเค อันนะครับสามร้อยกว่าบาทครับสามร้อยกว่าบาทครับสวัสดีครับให้ลูกให้หลานเราเล่นก่อนนะครับนะอ่ามันใช้ได้
ด้วยอ่ะ บิ๊กใจแอนอ่ะที่เนี่ย แล้วบอกว่าอะไรนะ
ขายพี่อีขายพี่อี
คืออะไร เหนียวไหม มันเป็นไง
เอาอันนี้ร้อยเมตรเหรอ
ใช่เหรอ
เราเราจะไปใส่ปูกินปลาเอาเบอร์สักเบอร์ร้อยยี่ แล้วกว่า
ไปไหนอะคันนี้ คันนี้ไปทำอะไร
ตกทะเล
เหรอ
ตกไอ้หวาย เนี่ยงัดไปเลย
แข่งไหม แข่งป่ะ แข่งป่ะ โทษครับโทษ ขอดูหน่อยดิโกขอดูหน่อยดิเอาสั้นๆสั้นๆสั้นๆสั้นกว่านั้น สั้นกว่านั้น สั้นกว่านั้นแข็งกว่านั้นมีป่ะ แข็งป่ะ อ่ะเดี๋ยวผมขอดูคันเบ็ดแป๊บนะ อ่ะตอนนี้เราก็กำลังวุ่นวายอยู่ใน อาร์ ที จี นะครับ ตอนนั้นเขาเลือกคันหาคันให้เพื่อนนะ ไม่รู้ได้ยัง เดินมาแปดบูธแล้ว นะ เดี๋ยวไปดูต่อได้ แป๊บนึงนะหางเหลืองนี่นี่ตัวนี้มันไม่ดำล้วนน่ะ ตอนนี้ดำหางเหลืองไม่มีแล้วนะครับอันนี้เป็น กี่กรัมเนี่ย อ๋อ นะครับเป็นตัวนี้ ที่ผมใช้อยู่นะเป็นตัวนี้แต่ไม่มีสีดำแล้ว นะครับ น่าจะไม่มีสีดำ เดี๋ยวผมหาก่อน นะ ไม่ใช่อ่ะอันนี้สิบสองกรัมนะครับ อันนี้สิบแปดกรัมฮะ แป๊บนึงนะสิบแปดกรัมจะซื้อตัวนี้
อ๋อเหรอ
สิบแปดกรัม นะเดี๋ยวไปถามโปเจอโปรทับพอดีเลยเดี๋ยวไปถามนะ
ผมผมมาซื้อไปปีที่แล้ว
แล้วใช้บ้าง
ยังใช้อยู่อะ
ยังใช้อยู่
ไปไปช่อนก็ได้นะ
แต่ยังไม่ได้ใช้
ก็ใช้อยู่ไอ้ฟางเอาไปตีก็ได้ตัวนะ
เอาเหรอ
เออ
เออ
ใช้อยู่ซูกิมี่เนี่ย
ก็เนี่ยที่พี่ใช้ตัวนี้ไง
เนี่ยเนี่ยใช้ของซูกิมี่เนี่ยวันนั้นซื้อกับซื้อกันคนละตัวสองตัว
นี่ไงพี่ใช้ตัวนี้ไงแต่เป็นสิบแปดกรัมแต่วันนี้ไม่มี
เอาเหรอ เนี่ยวันนั้นเนี่ยเนี่ยผมซื้อลายเนี้ยไปวันนั้นผมซื้อลายเนี้ยไป
ตัวนี้มีสีนี้เออ โอเคเดี๋ยวไปเจอที่นั่นก็ได้ครับ ไป ไปตามนักโกไปครับ นักโกเข้าไหนมา
ใช้ได้ไหม ดูไหมมันเหมือนมันโอเค
น้องบางสนใจนะครับน้องบางสนใจสปินนิ่งนะครับ
ลองยกดูดิ
ไปเจอ
พี่ยางดำ ไม่ชอบเลยลายไม้กอ
อ่า
มันมันเบาพี่มันมันก็เบาอยู่อีกแบบนึง อุ้ย
เรามาเล่นหน้านี้แล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามาวุ่นวายที่บูธนี้ต่อนะอ่ะข้างหน้าต่อมา
เอาตีของเขาโอเค
เอาสองคันนะครับ
เฮ้ยนี่ไงพี่เดียวสปินได้แล้ว เอา เอาคันนี้ไหม
สี่คันเลย
เนี่ยเอาคันนี้ไปให้เขาเนี่ยเอาอันนี้ให้เขา เนี่ยเอาอันนี้ให้เขาเนี่ยโอเคเลย
แล้วบอกห้าร้อยใช่ป่ะ
เนี่ยเอาอันนี้ให้เขา ได้อันนี้ได้
เอาเอาให้พี่เขา
เออ ได้แล้วเหรอ
ไปด้านในพาลูกค้าไปด้านใน
เอาแล้วเหรอ เอาละ
น้าเชิญด้านในเลยเดี๋ยวมันมี
เอาเราได้นะครับอะไรนี้ละ นี่เราบอสก็หาเหยื่อจิกอยู่นะอะไรนะ หกสิบกรัมสามสิบกรัมสี่สิบกรัมสามสิบสี่สิบหกสิบประมาณนี้ประมาณนี้เลย เราซื้อเบ็ดไปด้วยนะ
มีอะไรให้ลูกให้หลานให้น้องให้ลูกได้
ถ้าทางนะบอสจะได้แล้วนะครับ
อันนี้ไม่ work เหรอ
ตอนนี้นะบอสสนใจเหยื่อ micro jig นะ
สิบห้าครับ
เดี๋ยวมาดูพี่อธิบาย
ครับ เป็นเบอร์สิบห้า อันนี้สามสิบกรัมสี่สิบกรัมจะใช้เบอร์สิบห้าได้ครับพี่ หกสิบก็ใช้หนึ่งโอครับพี่ หนึ่งโอจะเป็นด้านด้านนี้ ด้านด้านล่างนี้ครับพี่ ใช่ครับพี่ อันนี้ก็สอดสลิงไว้ให้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เริ่มจะโดน พี ซี แล้วโดนกระสากแล้ว เออเขาจะสอดสลิงให้ ใช่นี้ก็สอดสลิงไว้ให้ครับ แต่สิบห้าก็ใช้ได้ใช่ไหม ใช้ได้ครับพี่ เอาสิบห้า
ไปยังก่อน
นะบอสได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วนะจบแล้วนะครับ เอ่อ งานวันนี้ผมก็เดินมาจนเมื่อย
กำลังหา
เมื่อยน่องแล้ว
กำลังวนหารอบอีกรอบนึง
ฮะจะล่ออีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ไม่ได้พี่เดี๋ยวไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้พี่เดี๋ยวเนี่ย
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้ลอกนะแล้วเดี๋ยวว้าวุ่นอยู่นี่
ได้ได้อะ
นะ
หารอบ
ได้คันแล้วยังไม่ได้ลอกนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่านะเดี๋ยวเขาจะไปเอาจบที่ไหน
ยกอันนี้
อ่ะแล้วเดี๋ยวจะมาจบลอกแถวนี้นะเดี๋ยวดูกัน
อันนี้คันใหม่
ขอดูเบอร์พันหน่อยครับ อันนี้เรายี่ห้ออะไรนะครับ
ออกมานี่อย่าไปขวางทางมันไม่ใช่พิตตี้นะอย่าไปคิดว่ามันเป็นพิตตี้
เอ็กต้า
ฮะ
เอ็กต้า
เอ็กต้า
เออไปยืนตรงนั้น
ซีเอ็กต้าอ่ะ
มึงมึงมั่นใจเหรอ
ไหนเราโกมาดูดิ
ฮะเว้ยมั่นใจว่าเป็นพิตตี้ใช่ไหม
สวัสดี
เนี่ยเบอร์พัน
มันเขียนว่าสวัสดีเห็นไหม
เบอร์พัน
อันนี้เป็นรอกตัวใหม่นะครับ ชื่อสวัสดีนะครับ เอ่อเป็นของ แบรนด์เอ็กต้าสวัสดี นะแล้วเดี๋ยวจบที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวจบที่รอกตัวนี้ราคาเบอร์สองพัน เดี๋ยวเราไปใช้งานกัน
อ่ะ
ซื้อฝากเขาใช่ป่ะ
ปอมเป็นไงยกยัง
อ๋อเราไม่ได้ใช้เองซื้อฝาก
ยกอันนั้นก่อนก็ได้เอาไปอย่าไป
ได้นะได้นะครับได้ได้อยู่ครับ
นั่งยกกับมันเลยยกอันนู้นดีกว่าเรา คันไหนอ่ะ
ซื้อรอกตัวนี้นะครับได้เล่นเกมด้วยนะครบสามร้อยใช่ไหมครบสามร้อยได้เล่นเกมนะครับ โอเคอันนี้อะไรอ่ะพี่เหรออ๋อ อ๋อครับ
อะไรนะ
พี่โอเฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาใส่พี่ไหมร้อยเดียวเหมือนกัน
เดียวจะ
ร้อยเดียว
แต่ห้ารถที่มันรถเลยแบบ
เอาไหมเอาใส่ด้วยป่ะ เอาใส่ด้วยม้วนหนึ่ง
แถมเหรอ
ไม่แถมเขาแถมถุงให้
เอาแถมถุงให้ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมมันเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปลุ้นเล่นเกมมันเขามีเล่นให้เล่นเกมด้วย
อ่าเราจะได้เล่นได้เล่น
เล่นเกมก็จะประมาณนี้นะ
อุ้ย
ผ้าบัฟป่ะ
เอาเอาอะไรเอาอะไรดี
ผ้าบัฟผ้าบัฟผ้าบัฟ
เอาอะไรดี
เดี๋ยวผ้าบัฟ
อันนี้มีอันนี้
ไม่เอามีแล้วอะไรวะ
อันนี้กบยาง
อ๋อใบตี
อันอันนี้ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
ไม่เอามี มีแล้ว
อันนี้กบยาง
มีแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้กำละร้อย
กำร้อย
มีแล้วมีแล้ว
บัฟบัฟ
ผ้าบัฟผ้าบัฟสวย
นี่บัตเบดบัตเบดบัตเบด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยบัตเบดนี่ดูบัตเบดสวย
บัตเบด เออบัตเบดนี่นี่ตัวนี้ก็สวย
โอ้ยสวย
อ่ะเดี๋ยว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 
เฮ้ยเอาไม่เอาเอาบัตเบดตัวนี้ บัตบัตเบดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ กองหมุนเบาก็ได้เอาเทปออกมาเนี่ยเอาเทปมา
หมุนหมุนหมุนช้ามันมันนี่ไป
ขัด ที่หลังหมุนเบาก็ได้นะไม่ต้องหมุนแรงหรอกแม่งหมุนแปดสิบรอบปะเนี่ย
เอาเอา
บัตเบด
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็ด
อ่ะนะโกได้นี่นะ
ติชโด
ดูนะเดี่ยวได้อะไร กบกบไปเอาที่ผมบัตเบดมาแลกกับผม
มันเป็ดแรกเหรอ
แลกบัตเบดเออ ฮะ ไม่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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พี่เดียวยาวกบเดี๋ยวมาแลกกับผมบัตเบดมาแลกกับผม
เฮ้ยเข้าบัฟเข้าบัฟเข้าบัฟ เข้าบัฟเข้าบัฟได้บัฟ
ไอ้โถ
เฮ้ยมันเป็ดสีนี้เว้ย
อ่ะ แล้วเดี๋ยวได้ภาพบัฟนะ
สีนี้เว้ยพี่ยอได้ตัวนี้เว้ย
อ่าโอเค
ได้ตัวนี้
แล้วงานนี้ก็จบที่ตรงนี้นะครับนะวงล้อรางวัล
ได้แล้วได้แล้ว ตัวนี้ครับ ซื้อไว้เซอร์ไพรส์คนคนหนึ่งซื้อไว้ให้เขาเอาไว้ให้เขาเล่น ตัวนี้น่าจะครอบคลุมเลยนะเล่นได้เลย เบอร์หกพันครับ Happy Birthday นะบังด้วยตัวนี้ซื้อไปให้เขา ครอบคลุมเบอร์นี้ Happy Birthday งง
อ่ะ อันนี้ลอกตัวนี้นะครับนะ
อยากได้อยากได้
โทมาน่านะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเห็นคู่อยากได้
ไวเปอร์ ตัวนี้เบอร์สองพัน
อยากได้ G-Max ไว้เล่นมั่ง เพราะว่ามันแข็งมันทนดี
นะครับ อันนี้ผมซื้อผมซื้อให้นักโกนะเป็นเอ่อเซอร์ไพรส์
เฮ้ยมีตังค์เหลืออยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เป็นของขวัญวันปีใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมซื้อให้นักโกอย่าอย่าบอกอย่าบอกนักโกนะบอกเลยเออเก็บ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 กันเดี๋ยวให้บนรถนะครับ
โอ้ ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าตอนนี้เราก็ได้กลับมาแล้วนะครับจากงานเอ่อที่ขายคันเบ็ดที่บางนานะผมก็ไม่รู้เขาเรียกงานอะไรผมก็ลืมละ เราไปหาของที่จะไปทริปวันที่สิบหก สิบเจ็ด นะครับลงทะเลที่บางสะเลนะ ก็น่าจะได้ของกันครบทุกคนนะครับ
เพียบ
นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละ นะครับเราพาไปเที่ยวไปดูไปชมไม่เฉยนะแต่ไม่ได้ชิมแค่นั้นเองนะเดี๋ยววันที่สิบหก สิบเจ็ดเจอกันที่ทะเลครับสวัสดีครับ